เอา
เออน้ำใส่
เออน้ำใส่ไหมเนี่ยผักบุ้งไฟแดง
เอาเลยเอาเลย โอ้ยไฟแดงจริงเว้ยโอ้ย
นะ ฝีมือฝีมือ
โอ้ขึ้นจริงเว้ย
เออเห็นไหม
ดูหน้าเชฟ วันนี้เปลี่ยนเป็นเชฟผู้ชายนะครับ เมื่อวานเชฟผู้หญิง อันนี้เชฟอะไรเชฟเมลอน
น้ำตาล
ใส่ตอนไหนใส่ตอนนี้ไหม
อะไร
น้ำมันพืช
ใส่ทำไมน้ำมันพืช
น้ำตาลมันไม่มีเหรอน้ำตาลไอ้นี่น้ำตาลชนิดนึง
โอ้นี่เครื่องว้าว
เนี่ยผงด้วยนะ น้ำตาลผงโอเค
น้ำตาลกับรสดี
อืม
อืมโอเค
แล้วผงชูรสล่ะ ไม่ใส่
เค็มแน่เลย
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องปรุงได้พี่น้อง
เออใส่กันน้อยเออ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาแซ่บ
ชูรส
โอเค
เดี๋ยวมามา
อ่า ตกลงมีไฟไหม มีไหม
อืม
มีแน่นะอย่าให้อายนะ
อืม
<laughs>
อ่า
อ่า
เออ
โอ้ดูสีสันก็น่ากินนั่นแหละ
เออนั่งเดี๋ยวกำลังกับผักบุ้งไฟแดงกับแก้มแล้ว
อืม
กำลัง
เมื่อวานไม่มีไฟเมื่อวานผักบุ้งเยอะเกิน
โอ้ไม่มีวันนี้ไม่มี มันมันมันไม่มี
หาอะไรน้ำ
มีเป็นบางวัน
เอาน้ำล่อไหม
ไม่ใช่น้ำใส่น้อย
เอาน้ำล่ออ๋อ
นี่คือน้ำกิน
อ๋อโอเค
เออใส่น้ำแล้วเชฟมา
จะได้จำสูตรไว้
เออ
หลังจะได้เรียนแบบอ่ะ
เอาเลยนะ
ไปเลย
เนี่ยเตาแก๊สจากไหน
กระทะไป
โอ้กระทะทองแดงอันนี้ใช้กระทะทองแดงเลยเหรอ
เตรียมหนีนะครับไฟแดงท่านจะกำลังจะเรา น้ำมันด้วย
นี่ ต้องมาทางหน้าร้าน
มามา มาเร็ว เฮ้ยน้ำมันอ่ะ เออมาแล้ว ตะหลิวอ่ะตะหลิวใหญ่มีไหม เนี่ย
จุดแก๊สยัง
โอ้ใส่น้ำมันหลายจ้ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
มันแต่นั่นนะสิน้ำมันมันเยอะเดี๋ยว
จะกลัวไฟไม่ลุกไฟไม่กลัวไฟไม่ลุก
ผมจะเอาติดติดไฟเลยโอ้โหปืน
มุกใหม่เหรอ
เอาปืนหรือเปล่า
เออเชฟเชฟ
เอาเอาโชว์ปืนก่อนโชว์ปืนก่อน
เปิดเลย
เออ อ่า เปลี่ยนแรงก่อนดิเออได้มา
อ่า
เดี๋ยวค่อยเบาทีนี้
โอ้ มันต้องขยับหนีก่อน
ไฟไม่แรง ใช่ไหม ไปซื้อตัว
กลัวข้างหลังเลย
ข้างหลังก็ร้อนแล้ว
ห้าบาทมีห้าบาท อันนี้ผมไม่เอาจากให้ไปกิน มันไม่ความผม
เครื่องครบ
เออจากไปกินแบบ
เอาอะไร
ตั้งไปกิน
ตะหลิวน่ะ
ร้อน
ไปเลยแต่
ร้อน
ร้อน
ข้าวข้าว
มันร้อนร้อนน้ำมันร้อน
จริงๆมันต้องเป็นใช้กระทะเหล็กนะ
เออ เตรียมจานด้วยเปล่าสลัดข้างหลังนะเดี๋ยวผมไปรอรับ
พูด
<laughs> โยนข้ามหัวเลยนะ
เหมือนที่พี่โลกอ่ะ พอท่านนั่นเสร็จรถก็วิ่งสวนทางกันนี่แหละ
เออ
มันสลัดปุ๊บเลยนั่งกินก็ไปนั่งลองดูอ่ะว่ามันจริงหรือเปล่าจริงเลยไปนั่งดูนะมันก็สลัดสลัดตัดแต่
เออ เนี่ยเหรอ
ไอ้คนรับก็ปั๊บปั๊บโอ้ยห่า
เออ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
แม่นชิบหายเลย
มันมันไม่ออกจากกันเลย
เออ มันตะล่ำตะล่ำ
เออ
สลัดเลย
มันเป็นก้อนเนาะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันได้แล้วมันเดือดปานนี้ล่ะ
เชฟไป เอายัง
อย่ามาเถียงกู
<laughs> ต้องขยับหนีก่อน
ระวังผมนะ
อ่า
เบิบเกินเดี๋ยวรอปิดแก๊ส
ต้องเอาน้ำใส่ด้วย
เออ เอาน้ำล่อไฟ
ต้องน้ำใส่ด้วยไม่งั้นมันจะไม่ ไม่งั้นมันจะไม่บึ๊บ
อ่า เอา
เออเอาน้ำใส่
เออน้ำใส่เห็นไหมเนี่ยผักบุ้งไฟแดง
เอาเลยเอาเลย โอ
นะเห็นไห้ม
ไฟแดงจริงเว้ยโอ้ย
ฝีมือฝีมือ
โอ้ขึ้นจริงเว้ย
เออเห็นไหม
เออ
เออเนี่ย ต้องมี
เออ
วิธีการทำ
โอ้ใช้ได้เลยแจ๋วแจ๋ว
เห็นไหมล่ะ
เออ
ต้องมีน้ำนิดหนึ่ง
เออไฟขึ้นจริงเว้ย
ขึ้น เออ
ลมมันแรง
เออ เออ เดี๋ยวพันนานเดี๋ยวไม่กรอบ เสร็จแล้วบอกด้วยโยนเลยนะโยนเลยนะ โยนไหมโยนไหม
โยนกลัวไม่ได้กินไม่โยนหรอกใส่จานนึง
โอเคยัง
เอ
โอ้ ตกลงโยนหรือไม่โยน
ลงไปนู่น
<laughs>